ลูกน้อยท้องเสียหรือเปล่า อาการแบบไหนที่บ่งบอกว่าลูกน้อยท้องเสีย และเมื่อลูกน้อยท้องเสียจะต้องดูแลอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านค่ะถามพี่กัลมาว่าลูกนะคะ อุจจาระเหลว อุจจาระเป็นน้ำปนเนื้อ หรืออุจจาระเป็นน้ำแบบนี้ใช่ท้องเสียไหม ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลจะมาบอกกับคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าอาการแบบไหนนะคะ ที่ถือว่าลูกท้องเสียหรือว่าอุจจาระร่วงค่ะ ลูกท้องเสียเกิดจากสาเหตุอะไร ต้องรับมืออย่างไร และอาการแบบไหนควรไปพบแพทย์ค่ะ ก่อนรับฟังค่ะก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ การวินิจฉัยทางการแพทย์ว่าลูกของเราท้องเสียหรือเปล่าจะดูความถี่หรือจำนวนครั้งที่ลูกอึรวมถึงลักษณะของอุจจาระค่ะโดยใช้อุจจาระที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เช่นเป็นเนื้อเหลว มีความถี่มากกว่า สาม ครั้งขึ้นไป หรือถ่ายเป็นน้ำ ถ่ายเป็นมูกเลือด มากกว่า หนึ่ง ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบนี้ค่ะแพทย์ถึงจะวินิจฉัยว่าลูกเราท้องเสียค่ะ ยกเว้นค่ะในกรณีเด็กที่กินนมแม่นะคะ ถ้าเด็กที่กินนมแม่นะคะ ลูกจะถ่ายเป็นเนื้อนะคะ คล้ายเม็ดมะเขือปนน้ำนะคะ ค่อนข้างเหลว แล้วก็ถ่ายหลายครั้งในหนึ่งเดือนแรก ถ่ายหลายครั้งค่ะ ถ้าในเด็กนมแม่นะคะ ถ่ายอุจจาระบ่อย เป็นน้ำปนเนื้อ ลูกนะคะ น้ำหนักขึ้นดี กินนมได้ดีนะคะ ก็ไม่ถือว่าลูกมีปัญหาเรื่องของท้องเสียค่ะ ท้องเสียเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ในเด็กเล็กอายุต่ำกว่า หนึ่ง ปีนะคะ พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เกิดจากการที่ลูกได้รับเชื้อโรคเข้าไปทางปากค่ะ เช่นการ การดื่มนมที่ปนเปื้อนเชื้อโรค การอมมือที่สกปรก การอมของเล่นหรือสิ่งของต่างๆที่สกปรก ส่วนสาเหตุนะคะ ที่อาจจะเกิดท้องเสียได้ ซึ่งพบไม่บ่อยนะคะ ก็คือเรื่องของลูกแพ้นมวัว ภาวะต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ผลจากเนื้องอกบางชนิด และลูกได้รับยาปฏิชีวนะค่ะ ซึ่งการที่ลูกน้อยอายุต่ำกว่าหนึ่งขวบนะคะ มีโอกาสเกิดปัญหาเรื่องของท้องเสียมากนะคะ ก็เนื่องจากว่านะคะ ภูมิต้านทานร่างกายลูกยังต่ำค่ะ เด็กยังไม่สามารถรู้จักหรือว่าป้องกันนะคะ การรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายค่ะ ซึ่งภูมิต้านทานโรคส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะได้จากการที่ลูกกินนมแม่ และการให้ลูกได้รับวัคซีนค่ะ หากลูกน้อยท้องเสียคุณแม่จะต้องดูแลอย่างไรนะคะ สำหรับการดูแลลูกเมื่อเกิดปัญหาอุจจาระร่วงหรือท้องเสียนั้น อื่นนะคะ จะต้องบอกก่อนเลยค่ะ การที่ลูกน้อยหรือว่าคนเรานะคะ ท้องเสียนะคะ เป็นกลไกของร่างกายที่พยายามขับเชื้อโรคออกจากร่างกายค่ะ ทำให้มีการถ่ายอุจจาระหรือว่าท้องเสียค่ะ เพื่อให้เชื้อโรคไม่ถูกสะสมในร่างกายปริมาณมาก ไม่ถูกดูดซึมเข้าไปในระบบไหลเวียนโลหิต จนเกิดปัญหาเรื่องของติดเชื้อในกระแสเลือด ดังนั้นหลักสำคัญนะคะ ในการดูแลรักษาเด็กที่มีปัญหาเรื่องของท้องเสียนั้น ก็คือจะไม่พยายามนะคะ ให้ยาหยุดถ่าย และเราจะต้องดูแลอย่างไรนะคะ สำหรับหัวใจสำคัญในการดูแลเบื้องต้นนะคะ สำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องของท้องเสียคือการชดเชยสารน้ำและเกลือแร่ที่ร่างกายของลูกสูญเสียไปค่ะ รวมถึงดูแลให้ลูกน้อยได้กินอาหารที่มีประโยชน์หรือมีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ สำหรับการให้สารละลายเกลือแร่นะคะ จะต้องให้อย่างไรนะคะ วันนี้พี่กันมีมาฝากค่ะ พี่กันนะคะก็จะแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ซื้อเกลือแร่นะคะที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาสำหรับเด็กนะคะ มาผสมน้ำค่ะ ซึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ สารละลายเกลือแร่นี้ก็จะใช้การผสมน้ำนะคะ หนึ่งซองต่อน้ำแปดออนซ์ค่ะ หลังจากนั้นค่ะให้นำมาป้อนให้กับลูกค่ะ โดยแต่ละวัยนะคะ ก็ป้อนในปริมาณที่แตกต่างกันค่ะ ในวัยที่ลูกน้อยอายุน้อยกว่า สอง ปีนะคะ เราจะให้ครั้งละ สองถึงสาม ออนซ์ค่ะ ครั้งที่ถ่ายเป็นน้ำอายุ สอง ปีถึง สิบ ปี ครั้งละ สามถึงแปด ออนซ์ และอายุมากกว่า สิบ ปี ดื่มให้มากที่สุดเท่าที่จะดื่มได้ค่ะ โดยวิธีการให้สารละลายเกลือแร่นะคะ ไม่แนะนำให้ลูกดูดจากขวดนมค่ะ เพราะการดูดจากขวดนมนะคะ ก็จะทำให้ ได้รับปริมาณน้ำเกลือแร่เนี่ยเข้าไปในร่างกายทีเดียวพร้อมๆกันเนี่ยเป็นปริมาณมากนะคะ ก็จะทำให้ดูดซึมไม่ทัน ก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะ หรืออุจจาระยิ่งทำให้เหมือนลูกอุจจาระเหลวมากขึ้น หรือว่าอุจจาระบ่อยขึ้นนั่นเองค่ะ เราใช้วิธีการนะคะ ใส่แก้วจิบในเด็กโต ถ้าในเด็กเล็กให้ใช้ช้อนนะคะ ป้อนทีละนิดละนิดนะคะ นอกจากสารละลายเกลือแร่คุณพ่อคุณแม่อาจจะให้ลูกกินเป็นพวกน้ำซุปนะคะ โจ๊ก ข้าวต้มนะคะ หรือน้ำผลไม้ต่างๆค่ะ เพื่อชดเชยน้ำหรือว่าเกลือแร่ที่สูญเสียไป นอกจากการดูแลให้ลูกได้รับสารน้ำเกลือแร่และอาหารแล้วนะคะ ในเด็กที่กินนมแม่คุณแม่จำเป็นจะต้องให้นมแม่ต่อไปค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดอาการท้องเสียในลูกได้ กรณีเด็กกินนมผสมนะคะ ก็ให้กินนมผสมตามปกติค่ะ เมื่อลูกน้อยท้องเสียจำเป็นจะต้องพาลูกไปพบแพทย์ไหม กรณีที่ลูกน้อยมีอาการท้องเสียเฉียบพลันนะคะ อาการท้องเสียนะคะ จะดีขึ้นเองนะคะ ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแลตามที่พี่กัลแนะนำข้างต้นค่ะ แต่หากว่า สอง สัปดาห์อาการไม่ดีขึ้น แสดงว่าลูกน้อยเริ่มมีปัญหาท้องเสียเรื้อรัง อันนี้ต้องไปพบแพทย์ค่ะ และนอกจาก สอง สัปดาห์แล้วไม่ดีขึ้นนะคะ ยังมีอาการต่อไปนี้ค่ะ ที่ควรพาลูกไปพบแพทย์ แรกค่ะ ถ่ายอุจจาระเป็นมูกปนเลือด สอง ไข้สูงหรือชัก ข้อที่สาม อาเจียนบ่อย ข้อที่สี่ ท้องอืด ข้อที่ห้า หายใจลำบาก หายใจหอบเหนื่อย ข้อที่หก ไม่ยอมดื่มสารละลายเกลือแร่ ไม่ยอมกินอาหาร หรือว่า น้ำผลไม้ต่างๆที่คุณแม่ให้ ข้อที่เจ็ด ลูกน้อยดูเพลียและซึม แปด ลูกน้อยถ่ายเป็นน้ำมากกว่า สิบ ครั้งใน หนึ่ง วันค่ะ ค่ะ ก็พอจะทราบนะคะถึงสาเหตุนะคะ การดูแลนะคะ และอาการผิดปกตินะคะ ของท้องเสียที่ควรพาลูกไปพบแพทย์แล้วนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ พี่กัลจะมาแนะนำถึงวิธีการป้องกันโรคท้องเสียในเด็กค่ะ วิธีการป้องกันที่สำคัญเลยนะคะ คือการรักษาความสะอาดป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะคะ เข้าสู่ร่างกายของลูกน้อยค่ะข้อแรกเลยค่ะ การรักษาความสะอาดเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายลูกนะคะ การรักษาความสะอาดนะคะ เช่นนะคะ ผู้เลี้ยงดูจะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนหยิบจับสิ่งของให้ลูก ล้างอุปกรณ์หรือสิ่งของในการให้ลูกกินนมนะคะ ตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ต้องมีการนึ่งฆ่าเชื้ออบฆ่าเชื้อนะคะ ของเล่นลูกนะคะ ควรมีการล้างทำความสะอาดผึ่งแดดค่ะ สิ่งไหนนึ่งได้ สิ่งไหนอบฆ่าเชื้อได้ให้อบ นอกจากนี้นะคะ การให้ลูกกินนมนะคะ ที่ชงแล้วนะคะ ถ้าเป็นนมชง ถ้าลูกกินแล้วนะคะ ให้กลับมากินได้แค่ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าเกิน หนึ่ง ชั่วโมงแล้วไม่แนะนำให้นำมากินค่ะ เนื่องจากว่าในช่องปากมีแบคทีเรียค่ะ แบคทีเรียอาจจะลงไปปนเปื้อนในนมในขวดนั้นค่ะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานนะคะ เชื้อโรคก็จะเข้าไปทำให้ลูกท้องเสียได้ค่ะ ในนมแม่นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราจะต้องรู้นะคะว่าการเก็บนมแม่นะคะ จะเก็บได้นานแค่ไหนค่ะ ถ้าเกินอายุกำหนดแล้วนะคะ ถึงแม้ลักษณะนมหรือกลิ่นนมรสชาตินมจะไม่เปลี่ยน ก็ไม่แนะนำให้นำมารับประทานค่ะ เพราะหากว่าลูกท้องเสียขึ้นมานะคะ จะยิ่งทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียใจค่ะ ข้อที่สองค่ะ ดูแลให้ลูกได้รับวัคซีนนะคะ โดยปัจจุบันนี้นะคะ พบว่าเชื้อโรคนะคะ ที่เข้าไปทำให้ลูกมีปัญหาเรื่องของท้องเสียนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากไวรัสโรต้าค่ะ ซึ่งนะคะ วัคซีนป้องกันไวรัสโรต้านั้น รัฐบาลนะคะ ได้ให้ฟรีแล้วนะคะ ในหน่วยบริการสาธารณสุขค่ะ คุณแม่สามารถพาลูกไปรับฟรีได้เลย โดยวิธีการให้นะคะ จะให้ส่วนใหญ่ สอง ครั้งค่ะ หรือบางที่ก็จะให้ สาม ครั้งค่ะ หลักการให้นะคะ ครั้งแรกก็คือจะให้ที่ สอง เดือนหรือไม่เกิน สิบห้า สัปดาห์ และครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ต้องให้ไม่เกิน สามสิบสอง สัปดาห์ค่ะ การหยอดวัคซีนโรต้านะคะ อาจจะไม่ได้สามารถป้องกันโรคท้องร่วงได้หมดนะคะ แต่จะช่วยลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะ ที่ป้องกันที่สามค่ะเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมแม่นะคะ ในน้ำนมแม่นะคะ มีภูมิต้านทานโรคต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็น secondary ไอ จี เอ หรือว่าเม็ดเลือดขาวค่ะ ที่จะช่วยป้องกันโรคท้องร่วง หรือว่าโรคอุจจาระร่วง หรือโรคท้องเสียให้กับลูกน้อยค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับคลิปนะคะ ลูกท้องเสียหรือเปล่า จะต้องดูแลลูกอย่างไรนะคะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กันนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ